สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าเช่นเคยนะวันนี้มีมีดใช้งานหนักนะครับผมสันหนา 10 มิลมาแบ่งปันนะครับ เล่มนี้น้ำหนักพร้อมปอก 961 กรัมนะครับผม 9 ขีดครึ่งนิดๆนะครับเกือบโลนะครับผมแข็งแรงจัดแน่นอนนะครับสันหนา 10 มิล สินค้าพร้อมซองหนังแกะลายดอกไม้สวยๆเลยครับผมมีกระดุมตัวล็อกให้ทั้งหมด 3 ตัวนะครับ หนาๆเลยครับหนาจัดนะครับความหนานี่วัดได้ 13 มิลเลยนะครับผมด้านหลังมีที่ร้อยเข็มขัดพร้อมพกพานะครับ สวยๆนะครับผมมีกระดุมตัวล็อกสิงโตรูปสิงโตนะครับด้านบน เล่มนี้เล่มใหญ่นะครับยาวรวม 14 นิ้วนะครับผม ใบมีดเหล็ก AUS 10 นะครับผมความยาวใบมีดอยู่ที่ 9 นิ้วนะครับ กว้าง 2 นิ้วสันหนา 10 มิลนะครับสันหนาตลอดเล่มนะครับผมไม่ slope เลยครับผมหนักจัดแข็งแรงแน่นอนนะครับผม เหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่ม full tang นะครับ ใบยาว 9 นิ้วด้ามจับยาว 5 นิ้วนะครับไม้ชิงชันลายสวยหมุดโมเสสตัวใหญ่ๆนะฝั่งละ 2 ตัวนะครับผม สันท้ายมีรูร้อยเชือกนะครับแถมเชือกหนังวัวแท้ให้ด้วยนะครับผม สวยจัดแข็งแรงนะครับเล่มนี้ทรงสวยนะครับ เหล็ก AUS 10 นะครับปั๊มตรงสันนะครับผมมีเลข number ที่ผลิตบนสันด้วยนะครับผม สวยจัดของดีแน่นอนนะครับสินค้าพร้อมซองหนังสวยๆมีกล่องให้นะครับ คมกริบแน่นอนนะไม่ต้องห่วงนะครับคมหวานเจี๊ยบเนี่ยครับ เนี่ยเอาตรงปลายฟันนะครับ คมทุกจุดนะครับผม หวานเจี๊ยบ คมหวานเจี๊ยบจริงนะครับเล่มนี้ ราคาเบาๆนะครับ 1,100 ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับสันหนา 10 มิลมีดใช้งานหนักนะครับเอาไปฟันต้นไม้นะครับผมไม้เนื้อแข็งนะครับแข็งแรงแน่นอนนะครับรับประกันนะครับผม พี่ๆท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะครับ add ไลน์นะครับผม @manhk นะครับ MANHK มีแอดนำหน้านะครับผม เบอร์โทร 099-021-3034 นะครับแจ้งชื่อ EP นะครับผม หรือแจ้งลักษณะมีดนะครับเล่มนี้เล่มสันหนา 10 มิลนะครับผมมีไม่กี่เล่มครับ พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยครับ 1,100 ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับแล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับเล่มนี้แข็งแรงแน่นอนครับสวัสดีครับ